นะครับตามพรบค้ามนุษย์นะครับตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำตามหลักสากลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิมนุษยชนนะครับทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้น ทำตาม
จะเน้นย้ำเรื่อง
ไม่ต้องเน้นย้ำเขารู้ดีอยู่
ยืนยันว่าเราจะยังคงผลักดัน
ไม่ได้ผลักดันพูดไม่ถูกพูดได้ยังไงว่าผลักดันผมไม่ผลักดันทำตามกฎหมายนะครับแม่ทำตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับอย่าไปถามอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ประเทศไทยไม่ผลักดันใครทั้งหมดนะครับต้องเป็นความต้องการของเขาในการที่จะทำอย่าถามเรื่องผลักดันไม่ได้ผมไม่ได้ผลักดันเราไม่ผลักดันใครทั้งนั้นเรื่องสิทธิมนุษยชนต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่มีความสำคัญที่จะต้องดูแลครับ ระนองไม่ต้องไปส่งนั่นหรอกครับไม่มีแล้วครับเพราะว่าทางผู้ว่าท่านราชการจังหวัดท่านก็เสนอแล้วบอกว่ามันไม่มีที่อยู่ครับที่มันไม่ได้เพราะว่านะครับโดยเฉพาะยิ่งบนเกาะเพียงแต่ว่าเราไปดูว่าตรงไหนที่พอที่จะควบคุมตัวได้แต่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยทางตม.เนี่ยเขาก็รับบอกว่าของเขาพอที่จะดูแลต่อไปได้ครับก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลยครับ